สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการผักน่ารู้กับดิฉันเอมมี่ค่ะ เห็ดฟางเป็นเห็ดกินได้ชนิดหนึ่ง มีการเพาะเลี้ยงในแถบเอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ใช้เป็นส่วนผสมในการประกอบอาหาร ซึ่งแม้ว่าเรียกชื่อแตกต่างกันออกไปในหลายประเทศ แต่ยังมีความหมายเดิมว่าเห็ดฟาง เห็ดฟางมักพบในรูปแบบสด แต่มีพบรูปแบบบรรจุกระป๋องหรืออบแห้ง จำหน่ายนอกฤดูเก็บเกี่ยวอีกด้วย ฟักเขียวหรือที่เรียกสั้นๆว่าฟัก เป็นผักพื้นบ้าน พืชล้มลุกจำพวกไม้เฒ่าตระกูลแตงลำ ใบสีเขียวลักษณะหยักหยาบ ดอกมีสีเหลือง ผลกลมยาวมีนวลขาว ปลูกกันมากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอเชียตะวันออก และเอเชียใต้ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับความรู้ที่เอมมี่ให้ไป หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย